อ้าว หนูหนูเงินหล่น
อ่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณป้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แม่ขอเงินหน่อย เร็วๆ แค่นี้เองเหรอ นี่ยังไม่พอเลี้ยงข้าวเพื่อนเลยนะ เอามาอีก
ตอนนี้แม่แก่แล้วนะ หาเงินยากมากเลย หนูต้องรู้จักประหยัดนะลูก
เออ รู้แล้วพูดมาก ฮัลโหลเพื่อน ตอนเย็นมากินข้าวด้วยกันไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เออ เจอกันที่เดิม เรียกกันมาเยอะๆเลยนะจ๊ะ โอ๊ยแป๊บนึงนะแกมีคนมาเคาะอ่ะ เออ
นี่เธอวันๆนั่งในรถสุขสบายกินอาหารดีๆเธอไปดูแม่เธอที่นั่งขายของอยู่ตรงนั้นไหมทั้งวันน่ะได้กินแค่ขนมปังกับน้ำเปล่าแล้วอายุปูนนี้แล้วอ่ะยังต้องมานั่งขายของกลางแดดอ่ะเธอทนดูไปได้ยังไง
คุณเป็นใครเนี่ย ประสาทหรือเปล่าฮะ
มานี่เลยเธอลงมานี่จะพาไปดูแม่เธอ
โอ๊ย โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ยปล่อย
ไป
ผักสดๆจ้า ผักสดๆจ้าขายถูก ช่วยอุดหนุนหน่อยจ้า
ทำไมมันเน่าอย่างนี้เนี่ย
ไม่เน่า เห็นไหมดีทั้งนั้นเลย
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยผักโหหนอนก็ขึ้น
อืมไม่เอาก็อย่ามาลื้อของยายสิ
พี่เอ้ย
อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายขอโทษในวันที่ผ่านมา
อ้าว หนูกลับมาทำไมล่ะลูก
หนูไม่ไปกินข้าวข้างนอกแล้วนะคะ
อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แล้วไม่
เดี๋ยวหนู จะช่วยแม่ขายผักให้หมดเอง
ทำสิ่งดีๆหล่นหาย
แล้วเราไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
ซื้อผักหน่อยจ้า เอาผักทั้งหมดเนี้ยใส่รถฉันไว้นะฉันเหมาแล้วต่อไปนี้เอาผักมาส่งที่บริษัททุกวันเลยนะคะบริษัทอยู่ข้างหลังนี้เองใกล้ๆ
ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ขอบคุณพี่มากจริงๆค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากมาก
开始总是深深切切、心心念念，你情和我愿，然后总要情情节节、条条件件，你才和我写。